อขอจะเริญนพร้อเนาะวันนี้กับอาตมาภาพหรือว่ากุบาะจะมาสอนวิธีการคุมผ้าคุมแบบสมานนิยรหรือว่าคุมแบบจว่ววิธีแบบคุมองค์เดียมมีองค์ไหนคุมให้เนะาะง่ายๆขั้นตอนแรกครับก็จพพพับผ้าคุมมาเลยเนาะ,อะเอาคุมมาต้องเลี้ยวส้วนมันเป็นส้นยาวนี่เนาะนี่เนาะเป็น,น,น,นส้นยาวอาจารย์ส้นยาวได้ครัาก็นี่เนาะนี่จับผ้ามาบางคือหนึ่ง อ่ามือสองเบอร์หนี่จับแบบนี้มีไว้เบื่อนเด้อจับนี้ไว้แต่มื่อนี้เห็ดนีีไว้นี่จ้างไว้อ่ามีอยู่นี่เน็บเข้าอ่าอันนี้กระจับทางด้นกระจีไปบนนี้โอเคเขาเห็ดเตินบนนี้นั่นนี่ฮะไปจีบมาไน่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 มาเนาะจีบมาเลยจีบมาจีบมาจีบมา มา,บบาบมแบบแบบนี้นะครับพึ่งว่าออกมาเนี้ยมามันจะได้เป็นกีบแบบนี้บบนอ่าสนะครับว่ามันจะป็นกีบแบบการจับเงาขึ้นอ่าเนาขึ้นสูงกรารบิดพื้นอะไรกันจับไล่ไล่หางกีบเต่งเต่งเต่งงนะานประมาณนี้เนาะหลังจากนไปเรื่องข้าก็มาลีดมันนึ่ง ยินเลาก็จับมาแทงก่อนเนาะแทงเิืงแถวเังคางราครับพอดีว่ารับแทงิืงเนาะสามีพอดีเท่ากันจับส่วน้างในามาเลยเนาะนี่มันจะมีส่วนในเขาค่อยดึงมาดึงมาเนี้ยหน่อยก็หน่นอดึงนะดึงประมาณซ้ำนี้ระวังว่าแขนหนึ่งบาดึงมาหลายเนาะค่อยๆดึงมาอะไรกับมือจบแบบนี้ไวจ้จบแบบนี้นะเข้ามาแบบนี้ออกม,ม,มาทางหลังแบบนี้เนาะเดดึงแบบนี้ดึงึ้นมา นะารัแทงมือเลยเนาะถ้านี่มันเจิดออกับปับ๊บไปนี่พื้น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 ,นลงปับ๊บมันสั้น,นเราเพอกับดึงมาอีกอ่าดึงออกมามืเอเรากระจับไว้อ่าทางนี้กับนี่เน็บนีบเนบ่เน็บไว้แบบนี้แล้วก็แปรงแปลงแปรงแปรง,ง,ง,งมัน งาเบิง้งเบิ้งด้วยสายตาเลยเทบิ้งนอ้อนัน่นเอากันุยปั๊บ เป็นหุ้นเป็นห้างเป็นมาแล้วขั้นตอนสุดท้ายเอากลับมามัดเลยเนาะเอาผ้าหัดอ๊ะวิธีมัดนะต้องมัดถ้าเป็นผ้าแบบนี้ฮาต้องมัดแต่หลังมาหน้าแบบนี้เนาะแเป็นหลังมาหน้าแบบนี้

ดิว่าเซ็ตเป็นที่ยมห้อยเนาะคุมแบบจวแบบคุมไปบินบ้านหรือว่าออกไปงานต่างๆก็สามารถคุมแบบนี้ได้เนาะกับสีมีซ้ำนี้แต่แบบผู้ใายที่ยังบกพอใจกันสามารถกดเลี้ยวบงคืนหลังได้เนาะอ่ะขอจะเจริญพร